โอ้ย เอาละค่ะ Inside Out นะคะวันนี้นะคะ เรามีอัปเดตหนังที่จะเข้าสิ้นเดือนนี้มาฝากกันนะคะ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Art Idol และวันนี้พิเศษมากเลย เพราะว่าน้องๆ นักแสดงพระเอกนางเอกของเรื่องนะคะ มาเยี่ยมเราถึงรายการเลยทีเดียว ไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่าทั้ง 3 คนเลยนะคะ อยู่ข้างๆนี้แล้วค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ะ เราไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตา
อืม
ก็เลยต้องให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวเองแล้วก็บทบาทที่ได้รับในภาพยนตร์เรื่องนี้กันนิดนึงดีกว่าค่ะ
ค่ะเริ่มจากกิ๊กเลยนะคะชื่อกิ๊กกรกมลเจริญชัยค่ะรับบทเป็นฝุ่นค่ะ
อืม
ครับ
ฝุ่นคือยังไงคะ character
ปุ่นปุ่นปุ่น
ปุ่น
ฝุ่นฟอฝุ่นใช่
ปุ่นปุ่นอืมอืม
character ในเรื่องก็เป็นผู้หญิงที่เหมือนกับว่าจริงจังในชีวิตค่ะแล้วก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงซึ่งสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วซึ่งเป็นพระเอกของเรานี่เองแล้วก็ฝุ่นเนี่ยเป็นคนที่เอ็นติดแล้วแต่ว่าพระเอกยังเอ็นไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ใช
อืม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัยเรียน
่ ใช่ค่ะเป็นวัยเรียนเหมาะกับตอนนี้เลยซึ่งเป็นช่วงประกาศผลเอ็นใช่ค่ะ
อ๋อ ช่วงเอนทรานด้วยเอออ้าวแล้ว
ใช่
ใช่
พระเอกของเราคะ
ครับผมสวัสดีครับผมบอสชนะการภูลศิริวงศ์ครับผม
บอส
ครับ
ก็ได้รับบทเป็นอาร์ตนะอาร์ตก็จะเป็น character ประมาณว่าเป็นเด็กที่ ไม่มีความจริงจังแบบใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยฮะ
ช
เป็นแบบติดติดเหรอ
ิว
ใช
ใช
สรุปว่าไอ้เรื่
่
่
องชื่อที่ว่าอยากให้รู้ว่าเธอติดนี่ใครติดพระเอกติด
คือ
อาร์ต
ผมเนี่ย นางเอกเนี่ยจะช่วยมาหาเป้าหมายในชีวิตผมช่วยหาจุดหมายว่าผมเนี่ยต้องการอะไรกันแน่
ใช
ๆเออดูจากการพู่ดก็ดูน้องเขาล่องๆลอยๆนะ
อ่า
ใช
ดูนางเอกแบบจริงจัง
่แล้วสุดท้าย
เออเขาก็เลือกถูกแล้วล่ะ
กว่านะ
ใช่ฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปเจอ
casting เนี่ย
ไอดอลคนหนึ่งชื่อว่าพี่โม่เขาก็เป็นศิลปินวาดรูปสวยๆ
ค่ะ
อ่
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าด้วยคำที่เขาวาดรูปสวยเนี่ยผู้หญิงก็ติดด้วย
า
อ่
อ่
ผมก็อ
า
า
ยากมีผู้หญิงติดบ้าง
อ๋อ
ก็เลยไปวาดรูปตามเขาก็เป็น
ชอบ
ก็ใช
อ่า
ที่มาของเขาว่าไอดอลของอาร์ตคือ
่
art idol นั่นเอง
อ๋อ Art Idol นั่นเอง
อันนี้นางเอกนี่พระเอก
อ่
ใช่ค่ะ
อันนี้นางร้ายหรือเปล่าคะ
า
อันนี้ไม่ใช่นางร้ายค่ะ
ไม่ใช่อะ
แต่ว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นสาวใช้พม่าค่ะ
ค่ะ
ที่แบบว่าไอดอลของพระเอกกับคนใช้บ้านข้างๆเนี่ยมาแย่งกันจีบ
ค่ะ
อ๋อ
ฮะไม่เข้าใจดิฉันไม่เข้าใจคือยังไงคะ
ก็คือตัวไอซ์เองเนี่ยค่ะ เล่นเป็นสาวใช้พม่าที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นสาวใช้พม่าบ้าน
อยู่
อยู่
บ้าน
ข้าง
บ้านกิ๊ก
วันนี้
นางเอก
ๆอ่า
นางเอก
ใช่
ใช่แต่ว่า
แล้วพระเอกมาแย่งกันจีบ
พระเอกไม่ได้จีบ
แล้ว แล้วคนใช้ของบ้านผมอ่ะ
คนใช้บ้านพระเอกที่เล่นด้วยพี่กอล์ฟฟักกิ้ง
มาจีบ
พี่กอล์ฟฟิกฮีโร่
ฮีโร่ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมาขายขนมจีบเราในขณะเดียวกันไอดอลของพระเอกเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเป็นเพื่อนพระเอก
ก็เลยมาจีบเรา
ก็เลย
ใช
ด้วย
มาจีบเราด้ว่ย
อุ้ยงี้พูดภาษาพม่าด้วยป่ะคะต้องพูดแบบ
อ๋อตายแล้วเลยเป็น เออก็ต้องมี accent แบบ
แพ้แพ้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
ใช
พูด
จริง
ใช่
่
ไม่ชัดพูดไม่
เหรอ
ใช่ค่ะ
ชัดแล้วเรื่อง
อ่ะแนะนาแนะนาแนะนาตัวเออฮะ
สวัสดีค่ะไอซี่นะคะพิลาสนีพิชากูวาลาสลิค่ะ
เออเหมือนเลย
มิชากู
แล้วผิวพรรณเขาก็ขาวแบบสาวพม่าด้วยนะ
ภาพ ได้ผ่องใช่
นี่ความ
อ่าสวยที
ค่ะ
เซ็กซี่
เดียว
เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงดูใน
นี่เป็นตัวอย่าง
VTR
อ่า
และอธิบายไปด้วยก็ได้นะคะเด็กๆ
เป็นวัย
นี่ครับ
ค่ะ
รุ่นต้องมีเป้าหมาย
ไป อ่าทุกคนต้องมีเป้าหมาย
ใช่ก็เหมือนกับว่าทุกคนวัยรุ่นต้องมีเป้าหมายในชีวิตว่าอยากจะทำ
วิดวิว
ใช
อะไ
อ่
่อาโจ
ร
อืมอ้าวชน
า
ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ยังตามหาเป้าหมายของเขาอยู่
เนี่ยเหรอสาวชายโผล่มาละ
ใช่และนี่ก็จะ
ใช่
เซ็กซี่เชียว
เป็นแบบ เป็นกิจกรรมที่เขาเลือกว่ามันใช่เป้าหมายของเขาหรือเปล่า
นี่ เป้าหมายผมก็เลือกไปเรื่อยๆฮะลองเล่นอะคูเลเล่ดูลองทำอย่างนู้นอย่างนี้ดูอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ก็ไม่ชอบอะไรสักอย่าง
ใช่ สุดท้ายเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนเนี้ยเขาชอบศิลปะ
อืม
ผมก็เลยมุ่งทางศิลปะแล้วเพราะมีผู้หญิงเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า อ่า อืม
อ๋อ
นี่คือไอดอลของผมก็คือพี่เท่
นักแสดงดูแล้วนี่มาจากโมโนนี่เป็นภาพยนตร์ของโมโนใช่ไหมคะ
ค่ายไหนคะค่ายไหน
ใช่ค่ะโมโนพิกเจอร์ค่ะ
โมโนครับโมโนพิกเจอร์ครับผม
อ๋อเรื่องแรกวะคะ
เรื่องแรกเลย
เรื่อง
เป็น
ครับหลังจากที่หาย
แรกของโมโนพิกเจอร์
เรื่องแรกที่กลับมาทำอีกเพราะว่าหายไปนานแล้ว
ไปนาน
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับหายไปนานมากคราวนี้ก็กลับมาก็
แล้วทุกคนก็ต้องแบบเป็นอันนี้เป็นแกะกล่องเลยใช่ไหมเป็นน้องใหม่จริงๆเลยไม่เคยผ่านผลงานไม่เคยถ่ายอะไร
แกะกล่องเลยครับ
เคยทำอะไรกันมาบ้าง
มาก่อนเลย
อ๋อ
เคยมี MV ฮะ
MV ของ
MV ของอยากโดนทำร้ายของTwenty Town ครับแล้วก็ระยะประชิดของ
อ๋อ
Status Single นะฮะ
อ่า
ใช
ก็เป็นวงแบช่เชอร์ของแต่ก่อน
อ่าฮะ
อ่ะแล้วอีกสองท่านล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะกิ๊กนะคะก็ประกวด Miss Gossip Girl ค่ะได้ปี 2010 ค่ะแล้วก็มีโฆษณามี MV ค่ะ
อืมก็คือเคยผ่านงานอะไรมา
ผ่านมาแล้ว ใช
ผ่านมา
บ้างแล้วเล็กๆ
่
บ้าง
น้อย
สุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ
อาชีพล่ะคะ
ส่วนของไอเองก็จะเป็นพิธีกรค่ะทาง Star Network แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสาวอลัว
ค่ะ
hot girl ก็จะเป็นแบบ
อ่า
อืม
ออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่ไปอะไรไป
ๆก็มีงานผ่านมือกันมาบ้างนะไม่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใหม่ทีเดียวนะ
ใช่อ่ะแล้วมันได้เล่นเรื่องนี้ได้ยังไงคะ
ก็เริ่มจากกิ๊กก็เป็นไป casting ค่ะเพราะว่าเป็นนักแสดงในค่ายด้วยใช่ก็
ในสังกัดอยู่แล้ว
อ๋อก็ไป cast
เลยได้มีโอกาสไป cast ด้วยค่ะแล้วพี่เขาก็เห็น
อืม
character โอเค
ว่ามันตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเป็นเหมือนกับคนที่ห้าวๆด้วยในเรื่องฝุ่นก็เป็นห้าวๆแล้วก็ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยจะเหมือนหน้าดุแล้ว
อืม
ค่ะ
ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราจะชอบดุอาร์ตใช่จะชอบดุว่าจะเอาอะไรสักอย่างไหมอะไรอะไรก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชีวิตจริงก็ดุ
เลย character ได้
ชีวิตจริงก็ดุใช่ไหม
ชีวิตจริงก็ดุฮะดุผมอ่ยู่ทุกวันนี่แหละ
ใช
เออ
ดูไม่พอมีลงไม้ลงมือเบาๆ
นี่
โอ้ย
อย่างนี้ด้วย
เขาบอกว่าเนี่ยดุกันไปดุกันมาเนี่ยระวังนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะมีข่าวโปรโมท PR แบบ happy เลยนะ
อ๋
โอ้โ
เอ
อ
ห
อ
โอ้ย ไม่มี
ไม่ดีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะแล้วอย่างบอสมาเล่นเรื่องนี้ได้ไงคะ
ค่ะ
ก็โอ้ยผมยังเรียนรอดออยู่เลยตอนนั้น
อ้าว
หัวเกรียนเลย
แล้วไงล่ะ
แล้วก็เขาแบบผมแบบไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลยอยู่ที่เขาบอกว่า
เออ
character ผมเนี่ยเหมาะดี
ไม่ได้ไป cast อะไรด้วย
เออก็นี่ไง
cast ไป cast
อ๋อไป cast
ไป cast แล้วแบบว่าคนอื่นแบบว่าโอ้โหเขาหล่อเฟี้ยวมาแบบ
เขาพูดรู้เรื่องไงพี่
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเขาแต่งหน้าอยู่หน้าห้อง
ใช่
เออเออ
casting แล้วสะบัดผมอะไรโอ้โห
มั่นใจไหมว่าต้องจะได้บทนี้ตอนไป cast
คนอื่นเขาไปอย่างนั้นไงแต่ผมเกรียนทั้งหัวเลยแล้วผมใส่ชุดนักเรียนมาเลยฮะ
เกรียน เกรียนไปเออ
ใส่ชุดนักเรียนมาเลย
ใส่ชุดนักเรียนไป cast เลย
ตอนนั้นอยู่มอะไรอะมหก
อยู่ม .6 ฮะเพิ่งขึ้นม .6 เลยฮะ
มหกแล้วอ๋อเพิ่งขึ้นมหกเลย
ฮะ กำลังแบบเพิ่งเรียนรอดอมาเมื่อวานนี้ฮะแล้วแบบ
อ่าอ่า
หัว
พี่รู้ทำไม casting คุณเลือก มีความแตกต่างกับคนอื่นไง
ใช่
หัว
character
ฮะ
เกรียนไง
ตรงเออ
เนี่ยสองพูดไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรแตกต่าง
เออ
ใช่
ไม่อยากจะบอก
ติสมากค่ะ
สองพูดไม่รู้เรื่องฮะ
คือตัวจริงก็ติดแบบนี้อยู่แล้วด้วย
ผมเป็นคนธรรมดาฮะแค่พูดไม่รู้เรื่องเท่านั้นเอง
เอ้ย
แล้วมันธรรมดาตรงไหน
ฮะ
ฮะ
ก็เป็นคนธรรมดาที่ผิดปกติเท่านั้นเอง
เออเอออ่ะแล้วอย่างไอซ์ล่ะคะ
อืม
ของไอ้นี่คือ ในบทเนี่ยที่ผู้กำกับเขาเขียนมาค่ะ คือจะมีโควต้าให้สาวอารัวหนึ่งคน เพราะว่าพม่าคนนี้เนี่ยต้องเซ็กซี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสาวอารัวก็เลยมา
อืม
cast ในบทนี้ แต่คือตัวเองเนี่ยทำงานสายเซ็กซี่ก็จริง แต่ คิดว่าตัวเองอ่ะไม่เซ็กซี่
อืม
คิดว่า cast ไปก็ไม่ผ่าน คือเขาให้ทำอะไรก็ทำสรุปแล้วก็เออได้ไว้ยเฮ้ย
อืม อืม เออเออแล้วตอน
เออตกใจอ่ะ
เออก็ได้ไหม
เออเอาตอน cast เขาให้ทำอะไรตอน cast ให้ทำอะไรบ้าง
เขาให้ร้องเพลงอะไรก็ได้ที่คิดว่าพม่าน่าจะร้องได้
อ่ะแล้วร้องเพลงอะไรอ่ะ
ร้องแครอทค่ะอ๋อเอาแครอทมาฝาก
อ๋อ ใช่
เออ
เพลงนี้กับ
อันนั้นแล้วเขาก็บอก เออเต้นด้วยเต้นด้วยก็แล้วก็เต้นเต้นเต้น
แครอท อันนั้นมันเหนือไม่ใช่เหรอผมได้ข่าว
เออ
เอ้ยมันก็ใกล้ๆกันเออ
เพลงนี้ดังนะในหมู่แบบว่าโซนทางเหนือทางเผ่าอ่ะ
แครอท โนอาแครอทมาฟ้าเ
ใช
เออ่
พี่เขาบอกเออเออได้อยู่ได้อยู่แล้วเขาก็ไปซุบซิบกันผ่านไปประมาณ
ออ เออเออ
อืม
2 อาทิตย์ค่ะเขาก็เออได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอออ่ะแล้วตอน cast เขาให้ทำอะไรบ้างบอส
เขาให้เหมือนว่า กล้องเนี่ยก็เป็นไอดอลของเราแล้วก็พูดยังไงก็ได้ชมเขาอะ
ไหนลองลองสิลองลองลอง
ผมก็แบบ โอ้ยพี่โคตรเจ๋งเลยรู้ว่าพี่เขาปั่นจักรยานด้วยพี่เขารักโลกอะไรผมก็พูดมั่วๆพูดไปเรื่อยเขาไม่สั่งให้หยุดผมก็พูดไปเรื่อยเลย
พูดไปเลย เพราะพวกไม่รู้เรื่องพี่เขาก็เลยไม่รู้ว่าพูดแล้วเลยพูดต่อไปเรื่อยๆด้วย
ไม่เขาก็นั่งดูผมบ่นไปแล้วเขาก็ขำขำขำแล้วเขาก็ไม่บอกให้ผมหยุดผมก็ไม่สนใจผมก็พูดไปเรื่อยจนกว่าเขาจะสั่งให้หยุด
เออ เอออ่ะแล้วอย่างกิ๊กล่ะคะ
นะ
ค่ะตอนที่ cast กิ๊กก็ได้เหมือนกับว่าให้ปลอบใจเพื่อนที่เอ็นไม่ติด แล้วกิ๊กก็ปลอบแบบโหดแบบที่แบบ character เลยคือแบบโอ๊ยเอ็นไม่ติดแค่นี้ยังซีเรียสอะไรวะก็ตบหัวผู้กำกับ
จะมาตอบผู้กำกับอ่ะ
แล้วตบหัวผู้กำกับว่าเขาให้แสดงกับผู้กำกับไงคะแต่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้กำกับ
ฮะ
อ๋อ
แต่หนูก็ตบหัวเขาเลย
จากอารมณ์จริงจาก character จริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ก็แบบก็คือแบบให้แสดงใช่ไหมคะงั้นหนูก็เอาจริงนะก็เอาจริงเลยเอาจริงเลยหนูก็เล่นจริงเลยค่ะ
ค่ะ เออ เออ
เท่เท่มาก
คน อื่นที่มา cast ด้วยอาจจะเป็นแนวแบบ soft หวานทั่วไปไงอันนี้แตกต่างไงเขาก็เลย
ใช่ อาจจะประมาณ
ก็เลยได
เตะตาเอ้อนะ
แล้วต้องถามว่าตอนนี้เนี่ยภาพยนตร์กำลังจะเข้าฉาย
ค่ะ
รู้สึกกันยังไงบ้างดูกันยังได้ดูยัง
ดูครับ
ได้ดูแล้ว
เขาฉายเมื่อไหร่นะเขา
ดูแล้ว
อ่ะ
ฉายเมื่อไหร่
31 พฤษภา
31พฤษภาครับ
31
ค่ะ
ที่มันเป๊ะมากใช
พฤษภาก็ใกล้แล้วอีกไม่กี่อาทิตย์
่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องๆที่ดูเนี่ยในฐานะที่เราอยู่ในวัยเรียนกันเขาจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้กันบ้างคะ
อืม
ก็สำหรับน้องๆเนี่ยคืออย่างแรกเลยตอนนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีเป้าหมายอาจจะเคว้งคว้างอยู่ประกาศผลเอนทรานซ์มาแล้วโอ้ยยัง
อืม อืมอืม
อ่า
ไม่ได้เลยอ่ะสักคณะเดียวไม่เป็นไรเรายังมีแบบไอดอลคนอื่นเขาทำยังไงเนี่ยเราเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยลองมาทำตามแล้วก็ถ้ากำลังจะเอนทรานซ์หรือว่าเลือกคณะใหม่เนี่ยอยากให้รู้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
อ่า
อืม
มีหลายๆคนที่ผิดหวังแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะให้น้องเนี่ยได้รู้แนวทางการใช้ชีวิตว่าควรจะเดินไปในแนวทางไหนดี
ใช่หรือว่าบางคนที่เหมือนกับว่าผิดหวังในวันนี้แต่วันข้างหน้าอาจจะประสบความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมก็ได้เนาะ
อื
โอ
ใช่
ค่ะ
ม้อ้าวพระเอกฝากอะไรหน่อย
โอ้โหพูดไปหมดเลยอะ
อ๋อแย่งหมดเลย
ครอบครัวครอบครัวความรัก
อ๋อพอหนังเรื่องนี้นะฮะความรักก็ไม่ได้มีแค่เพื่อนหรือว่าคนรัก แฟนอะไรอย่างนี้มีความรักของครอบครัวแล้วก็เป็นความรักของคนที่เป็นห่วงเป็นใยเราอะไรอย่างนี้
คุณพ่อคุณแม่
ใช
มากกว่า
พี่ป้านา
่
ใช่ครับ
อาอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่แล้ว
ใช่ให้กำลัง
ไหม
ค่ะ
ใจกันไปครับ
อ่ะแต่วันนี้น้องๆเขามาไม่ได้มาเปล่าๆค่ะพี่นุชขาเขาใส่เสื้อมาแบบนี้
ใช
แน่นอนต้อง
่
ใช่
มีของจากรายการเรา
เสื้อโชว์โชว์
เขา
แน่
มา3 คนมี
อ่าฮะ
ค่ะ
เสื้อมา3 ตัวเดี๋ยวถามคำถามเดี๋ยวน้องถอดเสื้อให้เลย
โอ้โหย
จะดีเหรอ
อ้าวใครอยากได้นะใครอยากได้นะส่ง
โชคดีนะ
SMS ตอบคำถามเข้ามากันแล้วกันนะคะ 4642121 ค่ะ 4642121 บอกเรามาซิว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเข้าฉายวันที่เท่าไหร่
โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งพูดกันไปเองนะ
Art Idol อยากให้เธอรู้ว่ากูติ๊ส วันที่เท่าไหร่คะสิ้นเดือนพอดี
สิ้นเดือนพอดี
ใช
ไม่ได้ใบ้อะไร
เลย
่
มากมายเอ๊ะเดือนนี้มี32 วันปะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
อะไรคะเอ๊ะหรือ 30
อ้าวเหรอ
นี่
เอ๊ะหรือ
เอ๊ะ
ใบ้
ยังไง
ไม่ใช่
มากไปแล้วนะคะใบ้มากไปแล้ว
เหรอคะพี่นุ้ย เดี๋ยวน้องถอดเสื้อให้เลยนะเอาสิ
อันนี้ โชคดีนะที่ผมมีเสื้อนอกมาตอนนี้
แต่ผู้หญิงล่ะนี่เธอต้องแมนนิดนึงนะต้องถอดให้ผู้หญิงหรือ
อ๋อ เนาะ
เออ
เปล่า
นั่นสิ
อ่ะทีนี้ถามถึงฉากประทับใจกันบ้าง
ค่ะ
อืม
อืม
ฉากประทับใจของกิ๊กนะคะก็เป็นฉากที่ต้องส่วนมากกิ๊กจะอยู่แต่กับอาร์ตเพราะว่าเป็นคนสนิทอาร์ตเลยไม่ค่อยได้เข้าฉากกับคนอื่นแล้วประทับใจกับอาร์ตก็คือเป็นที่ต้องคุยกันแบบเป็นภาษาแบบเป็นเหมือนเราเป็นเพื่อนกันนะคะเพราะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
จริงแล้วกิ๊กกับบอสเป็นรุ่นพี่กิ๊กเป็นพี่บอสเป็นน้องใช่แล้วเราต้องเล่นเหมือนเป็นเพื่อนกันเรารู้สึกว่าประทับใจที่เราเล่นเป็นเพื่อนกันแล้วมันโอเคเนาะเพราะว่าปกติบอสจะชอบเรียกกิ๊กว่าพี่กิ๊กแต่พอในเรื่องจะเรียก
โอ้
ต่างกันเยอะไหมอายุเท่าไหร่
ว่าฝุ่น 3 ปีเลยค่ะ
อ๋อ
กิ๊ก 21 บอส18
บอสอายุเท่าไหร่นะ 18เองอืม
ค่ะ ใช่
ฮะ
ก็จะเป็นฉากที่ประทับใจเพราะว่าได้เล่นเล่นกับน้องเขา
คุยคุยกันก็จะรู้สึกเพลินอะเหมือนคุยกันจริงๆเลย
อ่า
อ่า
แล้วอย่างบอสล่ะจ๊ะ
ผม
ประทับใจฉากไหน
เอาว่าผมชอบคือผมชอบฉากที่วิ่งกลางถนนมีวิ่งกลางถนน
ทำไมอะฮะ
รู้สึก
มันใช้อารมณ์เยอะใช่ไหม
สนุกอ่ะ ใช่ผมรู้สึกแบบ
การแสดงมัน
ผมรู้สึ
ฉากที่วิ่งเนี่ย
กว่าทุกคนส่งพลังมาให้ผมแบบทุกคนอยู่บนสะพานลอยแล้ว ถือโทรโข่งบอสวิ่งเลย <laughs> แล้วผมแบบมาพร้อมแล้วมาปิดประตูแล้ววิ่งเลยอ่ะโอ้โห
เขาตรง character จริงๆนะ
ใช้อารมณ์ทางการแสดงมากเลย
ผมรู้สึก
ตรง character จริง
ฉากเนี้ย
ผมรู้สึกมันมากเลยแบบ
มันแบบขนลุกเลยใช่ไหม
ใช่
มามายังเอายังเอายัง
เพราะตอนนั้นรถติดด้วยเนาะที่เราไปถ่าย
ใช่แล้วแบบ แล้วคือแบบเราจะต้องแบบไม่บอกใครไงคือแบบบอสวิ่งเลยผมปิดประตูแล้ววิ่งเลยอ่ะแล้วถ้าไฟแดงตอนนั้นมันเหลืองเขียวขึ้นมาผมก็สวย
อ้าวแล้วไอซ์ล่ะคะ
ของไอซ์จะเป็นฉากที่เป็นเหมือนหนังแขกค่ะ
หืม
วิ่งจีบข้ามเขากับพี่เทพกับพี่กอล์ฟ
อ๋อมีฉากนั้นด้วย
อ๋
ใช
มีฉากนั้นด้วย
่
อ
อ๋อแล้วไปถ่ายที่ไหนเขาไหนอ่ะ
ก็ ที่ไปถ่ายกันที่สวนรถไฟค่ะ
อ๋อ
อืม
ฉากนี้
จะเป็นเนินทุ่งหญ้า
จะถ่ายกันทั้งวันเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยใช้ไม่กี่วินาทีเอง
ใช่ทั้งวันเลย มันเป็นแค่ความคิดความคิดของพี่ก๊อฟกับพี่เทพ
อ่าฮะ อ๋อมันจินตนาการขึ้นม
ใช
แต่หนังเรื่อง
่
า
นี้เนี่ยโอ้โหทำให้ซีนนั้นน่ะวันเกือบแสนเลยแสน
โอ้โ
ใช่ค่ะ
แสนกว่าๆเลย
หสำคัญมาก
เพราะว่ามีน้องๆแดนเซอร์มาเต้นใส่ชุด่สาหรีใส่ชุดแขกมาเต้นระบำแขกกัน
ใช
อ่
เยอะมากอะไรอย่าง
หมดเลย แล้ว
า
ใช่
งี้ใช่ไหม
ก็วิ่งคาบกันไปวิ่งคาบกันมาทั้งวันเลยค่ะ
โอ้โหกล้องเครนนี่ยกแบบว่าโอ้โห
อ๋อ เออสวยเวอร์อะไรอย่างงี้อ่ะ
สวยเวอร์
แล้วเนี่ยหนังกำลังจะเข้าฉายวันที่32นี้แล้ว
เอาเว้ย
เออ รู้สึกยังไงบ้างอ๋อ
ไม่ต้องไปดูกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคนดู
ไม่เราก็ไม่กล้าใบ้แบบเต็มๆนึกออกป่ะเออ
อ๋อ
เออ
แหมสิ้นเดือนนะคะคุณผู้ชม
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นเนาะเวลาเห็นรูปตัวเองอยู่ที่โรงหนังหรือไม่ก็อยู่ข้างทางที่เป็นป้ายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะแบบอุ๊ยโปสเตอร์
จริง
เออ
<laughs> แล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเก็บไว้เพียบเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่แล้วก็จะมีแบบเพื่อนไปเห็นมาก็จะถ่ายแล้วก็ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยก็
อ่
รู้สึก
รู้สึกตื่นเต้น
ารู้สึก
ภูมิใจ
ว่า
ดีใจไหมภูมิใจกันไหม
ดีใจ
เออ
เฮ้ย
วันหนึ่งได้เป็นอยู่บนโปสเตอร์ให้คนดูอะไรอย่างเงี้ย
โปสเตอร์แบบเนี้ยเหรอ
ดีใจค่ะ
มาพี่เอาให้ดู
อ่
ใช่
ที่บ้านเก็บไว้คนละกี่
า
นี
แผ่นคะ
่
ผมเก็บไว้ผมเอากลับบ้านไป5
กำลัง
แผ่นแล้วฮะ
อื
นี่ต้อง
ม
นี่เป็นโปสเตอร์
เก็บไว้เลยนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะเนี่ย
เออ
ครั้งแรกด้วย
แต่นะ
เออเรา
อ้าวทีนี้ให้ฝากผลงานกันดีกว่าเวลาจะหมดละสรุปเรื่องหนังฝากผลงานกันตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อะไรยังไงฝากได้เลยนะจ๊ะ
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะเรื่อง
ครับ อ่ะ
Art Idol อยากให้เธอรู้ว่ากูติ๊สนะคะเข้าฉายวันที่31พฤษภาคมนี้ค่ะแล้วก็เราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยยังไงก็ให้โอกาสกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวพับ
อ่า
อ่า บอสล่ะ
มาผมด้วยนะครับ <laughs> ครับผมพวกเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่อย่างที่บอกไปนะผู้กำกับก็ใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็ทุกๆคนนะก็ตั้งใจทำงานกันมากๆเลยฮะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ Mono Picture ด้วยหลังจากที่ห่างหายไปนานก็อุดหนุนแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อืม
ใช่ค่ะทุก
อืม
อ่า
คนทำงานอย่างสุดความสามารถแล้วก็สุด
ใช
<laughs>
ฝีมือจ่ริงๆนะคะ อย่าเพิ่งไปโหลดบิดนะคะ <laughs> ไปดูในโรงกันก่อน
เออ
ไปดู
ค่ะ
เอออ่ะแล้ว
ก่อน
ครับผม
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะสำหรับเราสองคนก็มีจัดรายการที่ช่องซ่าเน็ตเวิร์กค่ะรายการ Gossip ซ่าค่ะ
ก็เป็น ครับผมเป็นพิธีกรคู่กันครับ
เป็นพิธีกรวัยรุ่น
ใช่ ใช่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอ้โหโปรโมทเลย
ใช่แต่ถ้าอายุ 18 บวกขึ้นไปอารัวอัพไซด์ค่ะ
<laughs> นั่นไง เอา
ช่องเดียวกันค่ะ
หลัง3 ทุ่มครับถอดแบตรีโมทโยนทิ้งได้เลย
เอ
ดู
ไม่ได
อ
ยาวๆไป้เลยค่ะ
เออ
ก็ฝากผลงานนะคะเรื่องล่าสุดปัจจุบันนี้นั่นก็คือเรื่องหนังที่ทั้ง3คนเนี่ยได้มาโปรโมทอยากให้
ค่ะ
ค่ะ
เธอรู้
โลกเธอรู้ว่า
รู
กรู
กูติส
ต
ติส
ิส
ติส
นะ
กระดกลิ้น
ค่ะ
คะ
หน่อยฮะ
นั่นเอง ก็ไปดูกันนะคะรวมถึงใครที่มีเพื่อนๆนะคะแฟนหรือว่ารุ่นน้องรุ่นพี่ลูกหลานอะไรก็ชวนกันไปดูแล้วกันนะคะให้กำลังใจน้องๆรุ่นใหม่เขาหน่อยละกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้ง3คนมากเลย
อืม ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับขอบคุณค
ค่ะ
ะแล้ว
รับ
ขอบคุณ
คุณผู้ชมอย่า
ขอบคุณครับ
มากค่ะ
ลืมส่งคำถามส่งคำตอบเข้ามากับคำถามของเราที่บอกว่าหนังเรื่องนี้เข้าฉายวันที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวน้องก็จะถอดเสื้อให้เลยนะ3ตัวนะจ๊ะ 4642121 ค่ะ 4642121 ตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่กลับมาช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาเฉลย คำถามเมื่อวานดีกว่าค่ะพี่นุชใช
คำถามเมื่อวานเรื่องอะไรนะหมด
่ เรา
รัก
ถ้ารู้สึกว่าคนใกล้ๆตัวของเราแบบใช่รู้สึกแปลกๆไปติดตามช่วงหน้าค่ะ
รักหมดใจหรือใจหมดรัก สักครู่ค่ะ